ครับ สี่คู่มหัศจรรย์ครับล่างอย่างเดียวครับงวดที่ผ่านมาครับวันที่หนึ่งครับเดือนสิบสองครับหกแปดครับ สองสองตรงๆครับสองสองตรงๆเด้อครับสลับ กับสี่คู่มหัศจรรย์ ล่างอย่างเดียวครับ ครับกราบสวัสดีครับสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านทุกๆคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับ พี่น้องที่เขามาแล้วก็พยายามกดติดตามไว้เด้อพี่น้องครับพยายามกดติดตามไว้ครับ จะได้เห็นคลิปต่อไปพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้มาติดตามรับชมครับ สี่คู่มหัศจรรย์ครับสี่คู่เงินล้านหรือว่าสี่คู่มหัศจรรย์นี่แหละพี่น้องครับจะว่า ล่างอย่างเดียวครับล่างอย่างเดียวเด้อครับพี่น้องครับจะว่าเขามารับชมกันครับ แตกมาแล้วพี่น้องครับหนึ่งงวดกับ สองงวด สามงวด สี่งวด ห้างวด หกงวด เจ็ดงวด แปดงวด แปดงวดพี่น้องครับ แปดงวดเอ้าครับเขาครับงวดนี้งวดที่เก้าเด้อครับงวดนี้งวดที่เก้าจะว่าเขามารับชมกันครับ กับ พี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปพี่น้องครับเอาครับจะว่ามื้อนี้ครับวันที่เท่าไรพี่น้องครับมื้อนี้วันที่ มื้อนี้วันที่เจ็ดครับมีแนวทางครับ มาฝากมาตอนกันเหมือนเคยพี่น้องครับสี่คู่มหัศจรรย์ล่างอย่างเดียวเด้อครับครับ เอามาไล่เมืองพี่น้องครับวันที่ครับวันที่ สิบหกกับสิบหกกับเดือนแปดครับ เลขออกยัง แปดหกห้าหกสามครับได้สามหกออกหกสามพี่น้องครับได้สามหกออกหกสามครับ วันที่หนึ่งครับเดือนเก้าครับ สองห้าหกแปดครับเลขออกยังสามห้าหกสามหนึ่งครับนี่สามหนึ่งตรงตรงพี่น้องครับสามหนึ่งตรงตรงเด้อครับสี่คู่มหัศจรรย์กับลางอย่างเดียวเด้อครับ วันที่สิบหกกับเดือนเก้าครับวันที่สิบหกเดือนเก้าครับ ครับ เลขออกยังหกสี่หกห้าแปดครับสี่หกสี่หกห้าแปดครับลางออกยังลาง ออกห้าแปดครับได้แปดห้าออกห้าแปดพี่น้องครับได้แปดห้าออกห้าแปดครับ สลับวันที่หนึ่งกับเดือนสิบกับสองห้าหกแปดครับวันที่หนึ่งเดือนสิบสองห้าหกแปดครับ บนดอกยังครับเก้าเจ็ดแปดครับ ล่างเจ็ดเจ็ดพี่น้องครับมาทั้งบนทั้งล่างครับแตกทั้งบนทั้งล่างครับ เจ็ดแปด เจ็ดเจ็ดอ่ะครับ งวดวันที่สิบหกกับเดือนสิบสองห้าหกแปดครับวันที่สิบหกเดือนสิบสองห้าหกแปดครับสี่คู่มหัศจรรย์ล่างอย่างเดียวครับเลขออกจังหกเก้าหกหกหนึ่งพี่น้องครับหกหนึ่งตรงๆครับสลับล่าง หกหนึ่งตรงๆครับ สลับวันที่หนึ่งครับเดือนสิบเอ็ดที่ผ่านมาครับเลขออกยังแปดเก้าแปดแปดเจ็ดครับแปดเก้าแปดแปดเจ็ดเด้อครับสลับ ล่างอย่างเดียวครับสี่คู่มหัศจรรย์ได้ยังครับได้เจ็ดแปดครับออกแปดเจ็ดได้เจ็ดแปดออกแปดเจ็ดครับ สำหรับวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดที่ผ่านมาครับ สี่คู่มหัศจรรย์ครับได้ยังครับสามเจ็ด สามหก สามห้า สามสี่ครับเลขออกยังหนึ่ง สี่ ห้า สาม เจ็ดครับสามเจ็ดตรงๆครับสามเจ็ดตรงๆเด้อครับสี่คู่มหัศจรรย์ครับ สำหรับวันที่หนึ่งที่ผ่านมาครับวันที่หนึ่งที่งวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้องครับสี่คู่มหัศจรรย์ครับล่างอย่างเดียวครับเลขออกยังสอง ห้า สอง สอง สองพี่น้องครับดูพี่น้องครับสี่คู่มหัศจรรย์สอง สี่ สอง สาม สอง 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 หนึ่งครับเข้าที่สอง สองเด้อสอง สองครับ สำหรับงวดนี้ครับงวดนี้ พี่น้องตั้งใจเมืองครับตั้งใจเมืองให้ดีครับ สำหรับพี่น้องที่เขามารับชมกับอย่าลืมกับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปครับ โอ้ย ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องครับอากาศเปลี่ยนแปลงเด้อครับจงรักษาตัวเองให้ดีพี่น้องครับ อย่าเก็บอย่าใจอย่าไข่อย่าจนพี่น้องครับจ้าครับ มาดูสี่คู่มหัศจรรย์ครับประจำวันที่สิบหกครับเดือนสิบสอง สองห้าหกแปดครับสี่คู่มหัศจรรย์มาแล้วพี่น้องครับสี่คู่มหัศจรรย์ครับล่างอย่างเดียวพี่น้องครับล่างอย่างเดียวเด้อครับ ประจำวันที่สิบหกครับเดือนสิบสอง สองห้าหกแปดครับเอาครับมีครับมีสี่คู่นี่ครับ ห้า เจ็ด ห้า หก ห้า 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 สี่ครับ ห้า เจ็ด ห้า หก ห้า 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 สี่เด้อครับสี่คู่มหัศจรรย์ล่างอย่างเดียวกับประจำวันที่สิบหกเดือนสิบสอง สองห้าแปดครับอ่ะรอบผลครับทั้งหมดมีอยู่สี่คู่ครับห้า เจ็ด ห้า หก ห้า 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 สี่อ่ะครับ ขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมกับกับพยายามแคปหน้าจอกันเอาพี่น้องครับอ่ะครับ อย่าลืมพี่น้องถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมครับอ่ะชอบกดไลค์ครับถูกใจกดแชร์พี่น้องครับชอบกดไลค์ถูกครับทุกอย่างเป็นแค่แนวทางเด้อกับแนวทางครับ อ่ะ ประจำวันที่สิบหกเดือนสิบสอง สองห้าหกแปดเอาครับเขามารับชมกันครับเอาสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้พี่น้องครับอ่ะอย่าลืมครับครับ กับขอให้พี่น้องครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับ มีทุกข์มี มีสุขกันทุกคนพี่น้องอ้าวโอ้ยเป็นตะเงิดไหลพี่น้องครับกับวันที่สิบหกกับเดือนสิบสอง สองห้าหกแปดเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ